เล่น Tiktok ยังไงไม่ให้เน็ตมือถือหมด ตามไปดูกันเลยครับสำหรับใครที่มีปัญหาอินเทอร์เน็ตใกล้หมดนะครับวันนี้ครูนายมีเทคนิคดีๆมาบอกในการยืดอายุการเล่น Tiktok ของเราออกไปนะครับ คือให้เราเข้าไปที่ขีด 3 ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นแตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าฟีเจอร์ประหยัดอินเทอร์เน็ตครับโดยค่าปกตินะครับ เขาจะทำการปิดไว้ ให้เราทำการโยกสวิตช์นะครับ ให้เป็น on คือขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับ เขาก็จะเป็นการลดการใช้ข้อมูลมือถือนะครับ หรือลดการใช้เน็ตเราซึ่งผลก็คือเขาจะทำให้เราดู Tiktok หรือเล่น Tiktok ด้วยความละเอียดที่ต่ำลงนะครับทำให้เราประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา connect ตัว Wi-Fi อยู่เนี่ย เขาก็จะทำการโหลดคลิปให้เราดูในความละเอียดปกตินะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ดีๆนะครับสำหรับคนที่มีอินเทอร์เน็ตน้อย อินเทอร์เน็ตใกล้หมดอย่างนี้นะครับก็ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครูนายใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูนายหน่อยนะครับ สวัสดีครับ